ฉันขอล้างหน้าก่อน
นี่คือเชล เธอเป็นหญิงสาวผู้ประกอบอาชีพเป็นนักวาดและยังเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่ทรงเสน่ห์ยิ่งในทุกๆวัน เธอจะมอบรอยยิ้มนี้ให้กับผู้คนของเธอ เพื่อน เพื่อนบ้าน แม้กระทั่งคนแปลกหน้า เรามาดูกันดีกว่าว่า เธอนั้นจะมีการใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง
ว่าไงเชล
ทำไมโพสท่างั้นน่ะ
ก็มันรู้สึกเท่นะเธอไม่รู้สึกแบบนั้นบ้างหรอ
ไม่อะพอนายทำแล้วมันดูโง่
ก็โนฟูซุวะตะตะบอกรู้สึกคุชิเตสเนะ
ฮ่า
ฉันได้ยินมาว่าร้านอาหารตรงนี้จะปิดตัวแล้วแหละ
ก็ฉันแทบไม่ได้มากินร้านนี้เลยอะ
ก็จริงนะ วันนี้เธอจะเอาภาพอะไรมาขายนะ
อืมมีแค่หกรูปเอง
เธอนี่กินเสิร์ฟยิ่งกว่าทุกวันเลยนะ
ขอบใจนะ
หลังจากที่เชลทักทายผู้คนแล้ว ก็ถึงเวลาของเธอที่เธอนั้นจะต้องเริ่มขายภาพหาเงินแล้วล่ะ
วันนี้ขายได้แค่ภาพเดียวเอง ก็ยังดีกว่าขายไม่ได้เลยล่ะนะ อ่านี่ขนาดนี้แล้วสิ คงต้องได้กลับบ้านแล้วล่ะ ก็ ทำเหมือนแบบเมื่อวานเลย
本の素顔はとても恐ろしいですね。
พูดอะไรวะ
และก็เหมือนเดิมหลังจากที่ทักทายผู้คนแล้ว ก็ถึงเวลาที่เธอนั้น จะต้องเริ่มขายภาพหาเงินอีกแล้วล่ะ
วันนี้ขายภาพไม่ได้เลย เหมือนเดิมทุกอย่าง ฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยทุกคน ฉันอยากไปดื่มกาแฟที่ร้านใจกลางเมืองอะ มีใครจะไปกับฉันไหม
ฉันต้องทำงานน่ะ
ฉันเองก็เหมือนกัน
ฉันเองก็ด้วย โทษทีนะ
เช่นกันครับ
ขอโทษด้วยนะเชล ฉันดื่มกาแฟไม่ได้หมอฉันสั่งงดมาน่ะ
ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้กันนะ ฉันชวนเพื่อนๆไปเที่ยว แต่พวกเขาต่างก็บอกว่าไม่ พวกเขาบอกแต่ว่างานยุ่งอย่างเดียวเลย ตอนนี้เองฉันก็ไม่มีตังค์แล้วล่ะ เดือนนี้ฉันก็จ่ายค่าเช่าไม่ได้อีกด้วย ทั้งหมดก็เพราะว่าฉันนั้นอยากจะเป็นนักวาด ฉันคิดนะว่า มันไม่แฟร์เลยที่ฉันลองทำตามความฝันของตัวเองน่ะ ฉันเกลียดชีวิตตัวเองจัง
และเธอเองก็ได้เดินออกมาจากบ้านไปยังถนนสายหลัก และเธอก็ได้พบกับประตูยักษ์หลากสี ประตูที่จะนำพาเชลไปสู่โลกที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ ประตูที่จะทำให้เชลเกิดความสับสนในตัวเอง และก็เป็นประตูที่จะทำให้เธอนั้นแตกสลายกลายเป็นชิ้นๆ
วันนี้ขอไม่ทำงานนะ และฉันจะไปร้านคนเดียวเลย
今日は営業しなければなりません。
ฉันอยากพูดญี่ปุ่นได้จัง
ออกจากฝั่งนี้บ้านของผู้สุดไปขนาดนี้
อ้าว
ว้ายเชียว
ไอฉันกำลังไปร้านอาหารน่ะ
อ่าฉันได้ข่าวมาว่าร้านนั้นจะปิดตัวในอีกสองสัปดาห์น่ะ
ไม่ว่าอะไรนะ ฉันขอไปก่อนนะ
เดี๋ยวสิฉันมีคำถามนะเพื่อนของเธอหายไปไหนหมดล่ะ
อ๋อ พวกเขายุ่งอยู่กับงานน่ะ
ดีนี่เองตายละ
ทันทีที่เธอเดินทางถึงร้าน รอยยิ้มที่เคยสดใสของเชลก็ได้จางหายไป เชลคงได้แค่คิดถึงวันวาน วันที่เธอได้มีความสุขกับเพื่อนๆของเธอ วันที่เธอได้มีความสุขกับเพื่อนๆในหัวของเธอวันนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง เธอล้างหน้าเก็บข้าวของและออกไปทำงาน
ฉันไม่มีตังค์พอซื้อเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ด้วยซ้ำ
เธอได้เดินมายังจุดประจำของเธอ จุดที่เธอนั้นจะมาขายรูปภาพของเธอประจำ แต่ทว่ามันไม่ได้เหมือนเดิมทุกอย่าง
ทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย
ไงเชล นี่ก็คือตัวเธอ
นะนายพูดถึงอะไรอ่ะ
ที่แห่งนี้ ฉันรู้ เธอจะรู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่มีอะไรต้องให้ฉันพูด
แต่แต่แต่ทำไมหนูอยู่ที่นี่ล่ะ
เพราะเธอกำลังถึงขีดจำกัด โห นั่นไง
เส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 ียงอะไรนะ
ตื่นแล้ว
Error Error Error
เออ
รู้ไหมเธอทำให้ฉันกลัวมากเลยนะ
โยโดโด้เหรอ
เชลเธอล้มลงบนพื้นนะฉะนั้นอย่าทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเด็ดขาด
แต่แต่แต่ทำไมนายมาที่นี่อ่ะ
มีคนโทรมาหาฉันเพราะเห็นเธอล้มนะสิ
เออเราควรกลับบ้านกันไหมบางทีพวกเราก็น่าจะหาอะไรเล่นกันก่อนดีไหม
ไม่เชล วันนี้ฉันจะไปนอนบ้านเธอ
โอเคก็ได้ไม่นะฉันจะไม่ให้ยีโดโดเห็นฉันสภาพนี้แน่
เออ
มีอะไรเหรอเพื่อน
ทำไมเธอวิ่งไปล้างหน้าแบบนั้นนะ
อ๋อคือสภาพฉันดูไม่ได้เลยนะตอนฉันตื่นนอนไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะเราไปหาอะไรเล่นกันไหม
เออเชล เราต้องไปหาอะไรกินกันก่อนนะ ฉันเช็คตู้เย็นของเธอแล้วมันโคตรโล่งเลยอะเธอได้กินอะไรบ้างไหมเนี่ยวันเนี้ย
อ้าวกินสิไข่ดาวเบคอนนะ
เออช่างเถอะ ฉันจะไปหาอะไรกินแล้วจะกลับมาเลยนะ
ได้เลย เธอทำไมฉัน ถึงทำตัวแบบนั้นกันนะ ฉันจะไม่ให้เขาไปบอกเพื่อนๆถึงรอยยิ้มจอมปลอมของฉันแน่ ฉันขอไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยแล้วกัน
เจอกันอีกแล้วนะเชล อย่างที่บอก เธอกำลังถึงขีดจำกัด
ขีดจำกัดแบบไหนน่ะ
เธอไม่สามารถซ่อนรอยยิ้มนั้นได้อีกต่อไป ทั้งความเจ็บปวด และการล่มสลายไปด้วยตัวของมันเอง หรือเธอให้คนอื่นๆได้รับรู้มัน เธอจะได้รู้ เมื่อมันถึงขีดจำกัด
แล้วมันมีวิธีหยุดมันไหมอะ
ไม่ ไม่ว่ายังไง มันก็จะเกิดขึ้น แต่มันก็ดีนะที่จะให้คนอื่นได้รับรู้นะ ใครล่ะที่พูดว่าการให้คนอื่นได้รับรู้ความเจ็บปวดของเธอเป็นเรื่องที่แย่กัน
หนูเอง หนูเป็นคนที่มีความสุขมาทั้งชีวิตนะ ทำไมหนูต้องเปลี่ยนมันล่ะ
อุ้ย อีกละ เจอกันนะเชล
คนอยู่เยอะมากๆเลยอ่ะ ฉันไม่ได้ล้างหน้ามาด้วยสิ ทำไมไม่มีใครสนใจฉันเลยนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้น ถ้าเป็นแบบนั้น ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่กันล่ะ เอาจริงๆนะ ไม่มีใครเห็นหน้าฉันเลยหรือไง ฉันเป็นคนที่ไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ นั่นเรื่องใหญ่แล้วล่ะ ฉันเพิ่งนึกได้ ถ้าสิ่งที่คนนั้นพูดมาเป็นความจริงล่ะ บางทีเหตุผลของความโดดเดี่ยวของฉัน เป็นเพราะว่า ฉันพยายามฝืนยิ้ม อยู่ก็เป็นได้ และก็ไม่มีใครรู้ว่า ฉันนั้นรู้สึกอย่างไร ไม่มีใครมองเห็นมัน นี่ต้องหมายความว่าอย่างไงล่ะอะไรนะ นั่นฉันเหรอ นั่นคือฉัน แบบมีความสุข ทำไมเธอมีความสุขล่ะ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำ
เธอมาถึงขีดจำกัดแล้วล่ะ
ดูสิ นี่คือรูปของเราตอนเราเรียนจบละ ฉันจำได้ว่าตอนเรายังเด็ก แต่วันที่เกเบรียลเล่าเรื่อง วันเกิดของหนู นั่นตัวฉันยังเหรอ ฮะ ขีดจำกัด ฉันทำมันไม่ได้อีกแล้วล่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังจะ
พวกเราต้องบอกเธอแบบดีๆนะ ถ้าทำตัวไม่ดีล่ะ เธออาจจะเครียดได้
ฉันรู้นะ เชลจะผ่านไปได้แน่ๆ เธอแข็งแรงจะตาย
เธอ เธอ เธอทำไมกัน
เธอรู้ตัวยังล่ะ ตอนนี้เธอรู้ยังว่า ที่ที่ฉันหมายถึงคือที่ไหน
เฮ้ย คือฉันงั้นเหรอ
ที่แห่งนี้คือตัวเธอจริงๆ มันคือสิ่งที่อยู่ภายใต้รอยยิ้มของเธอ โลกสีเทา ซึ่งนั่นก็คือตัวเธอจริงๆ มันคุ้มค่าไหมล่ะ บอกฉันหน่อย ว่ามันคุ้มไหมที่เธอซ่อนมันไว้
ครับก็ถึงกันตรงท้ายคลิปนะฮะปกติผมจะพูดมโนไปเรื่อยนะ แต่รอบนี้ผมน้ำตาไหลว่ะทุกคน <laughs> ผมเชื่อนะว่าคนที่ยิ้มเยอะๆเนี่ย มันจะมีเรื่องอะไรที่เก็บค้างไว้ในใจ และครั้งหนึ่งผมก็เคยเป็นแบบนั้นเช่นกัน เอาง่ายๆ ผมรู้สึกอินกับเกมนี้ และผมรู้สึกโชคดีที่ไม่ได้มีชะตากรรมแบบเดียวกับเชล แต่ผมก็รู้สึกสงสารเธอ แล้วก็อยากเข้าไปโอบกอดเธอ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆ มันไม่ได้ให้เราได้เตรียมตัวล่วงหน้า มันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ และเมื่อมันมาถึงเราก็จะรู้สึกเสียดาย และเสียใจกับผลลัพธ์ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน หลังจากนี้ผมคงต้องพักทำคลิปไปหน่อยละ ผมใกล้จะจบมหาลัยแล้วล่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามผลงานน้ำดีจากผู้สร้างเกมนี้ด้วยละกันนะ และผมเองก็ขอภาวนาว่าให้คลิปนี้มาขึ้นฟีดกับทุกคน ผมไม่อาจเชิญชวนให้ทุกคนมากดไลค์กด sub ได้ แต่ความจริงของผมนั้นได้แตกมันเป็นเสียงๆแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็ต้องขอกล่าวครับว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม Adios ไปละบ๊าย